สวัสดีจ้ายายตุ๋ง Channel จ้าเมื่อนี้ยายตุ๋งอยู่บ้านนาโพธิ์จ้า
อยู่กับครอบครัว
มากับครอบครัว
เออ
จะมาหว่านแหเอาปลามาเผาเนาะ
เฮาบ่ได้ว่านเองดอกสิให้เพิ่นว่านให้
จ้าเอามากินข้าวเที่ยงนี่จะมากินข้าวเที่ยงที่นาโพธิ์จ้า
จ้าก็สิมีข้อนิ้งแล้วก็มีอภิญญาน้องสาว
นี่
ยายตุ๋งจ้าแล้วก็สิมีคุณแม่ คุณแม่มานำ
ป้าไปเบิ่งกันเออจ้าจ้า
หันหน้าไปแน่
คุณแม่มานำจ้า
ยกมือให้แน่ยกมือให้แน่
ไปจ้า
ไปจ้าไปจ้าไปไปกับเพื่อนปลาไปถังก่อนถังถังเราอยู่ไหนเอาถังนั่นได้บ่
เพิ่นเตรียมแหเลือดล่อเฮาและล่ะ โอ้ฝนตกหกแล้วเนาะ
ฟังแหถึงบ่
ครับ
ใกล้ใกล้
นั่นละสุดยอดเลย
ไกลไกลไปบ่
ถึงได้อยู่ไปทัวร์อยู่ก็ตามเลยเนี่ยไปมากเร็ว
วานอาหารกัน
เงียบที่จะไปไปเออนั่นละ
เออ มาวะที่นี่
ย่างเห็นเด็กบลักหน้าย่างไป
โอ้ฮ้อนเลยนี่เด้อ
คือเงียบ
อ่านี่คือเงียบ ผิดปกติ กำดูเนาะสุดยอดเนาะ
มองได้
ขวามือหนึ่ง
เอาว่านลงไป
ที่บอกว่านี่ที่เป็นปี
เดินนี่บอกอุ้ยนี่อยู่ไหนนึง
มาดิ
มันไกล
อันนี้ปะ นี่แต่ปลาซิว
ไหนไหนไหน
ขึ้นอยู่แล้วนี่
นี่วะ
นี่บ่
เพื่อนบอก
นี่แต่ปลาซิวใช่หรอ
มันต้องบัวจักบาทตรงนี้
ๆหมื่นเด้อหมื่นเด้อ
บ่มือดอก
โอ้ยยาย
มีคนงมหลายอยู่ดอก
ข่อยไว้น้ำบ่เป็น
โอ้ยบ่ให้เจ้างมดอกถือถือฟัง
<laughs> จอบจอบปลากันจ้ะ
อืม
คุณนะ ผู้ใดน่ะนั่งอยู่พุ่นขอยาคุณยาย
คุณยาย
โอ้จะเป็นนางงาม
คุณยายยกมือให้แน่
นั่งสวยๆหน่อย
ยกมือให้แน่
เออ
หมวกก็บ่เอามา
สวยปานนั่นล่ะ เอามาแล้วมาแล้ว
เอาเด้อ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 
มาแล้วมาแล้วเอาจ้าจ้าจ้า
ใส่ละใส่ละมันส่งใส่อีก
เกาะเกาะเกาะส่งเจ้า
อู้ตายมันกูจะได้บ่เนาะวันนี้
มาแล้วมาแล้วมาแล้วไม่เห็นละ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เป็นตาไหม
คืออยู่คืออยู่
เป็นเป็นเป็น ตามอยู่แล้วไปใส่ละ
คือบ่เต้นลงๆคือบ่ต่ำ
หอบคู่ขาดบ่
มาหมัดก่อน
คือบ่ต่ำ แหตึกตึกตักตัก
ยังว่า
ได้พอสองตัวบ่
ตามมือตามมือเนาะ
ตำบ่ตำบ่
ตอมมือนะ
บ่ต่ำ
มันคือออกประตูเหรอ
ท่วมคอ
สามเมตรพุ่นนะ
ตำบ่ตำบ่
ท่วมหัว
ไม่ตาม มาตามกันที่นี่ เพราะมันโดดลงไปแล้วเนี่ย
โอ้
เพียบเพียบเลยครับเพียบเลยครับ
ยโอ้ยมันแอบอยู่นิ่ง
โอ้
เพียบเลยครับ
ปาด
นิ่ง
คุณน่ะ
เพียบเลยครับ กุ้งก็มีกุ้งก็มี
โอ้ยมีหอดกุ้ง
กุ้งก็มี
เก็บบันนี้เก็บ
ก้อนเข้าไปในกุ้ง
กุ้งก็ได้มี
เอาถือไว้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อยู่ไหนเนี่ยล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนนี้เฮ็ดให้
อุ้ยกุ้งกูตัวใหญ่
ปลาตะเพียนแม่ตัวบักไง
อันนี้ลงก่อน
ลาบลาบปะติ ว้ายขี่ตมเด่นไป
โอ้ย
เดี๋ยวออกให้
โอ้ยจับน้ำเนื้อมือเป็นแผล
อือ
อืม
เดี๋ยวโดดเวลาเอาถุงมาใส่ก่อนนะ
อือ
กระสอบอ่ะ
อืม
เอาสอบมา
โอ้จูดูดู ทำไมเป็นจริง
โอ้ เยอะมาก คุณอ่ะ
สาม
อุ้ยตัวใสดีนะ
เอ้ย
สี่
กุ้งกุ้งกุ้ง
โอ้กุ้ง เดี๋ยวโซ่กุ้งเนี่ย
เออป่งให้ตา
ปลาสลิด
โอ้ที่เป็นแท็กซี่แล้วพิการนะ
มารอบเดียวได้ตั้งจักตัว
ได้ตัวไปหนึ่งได้ตัว
เจ็ดตัว
เอาเอาเอาปล่อยไม่ใช่เนาะ
ปล่อยกระดาษปล่อยปล่อย
จ้าจ้า
สาม
โอ้ยเอาตัวนี้
นี่ปลานิ่น
ไหนดูซิป้าหนิง
ปนี้ปนี้ปนี้
โอ้ปานนี้ก็ทำไม
เอ้าโยนลงไปแล้ว
อย่ามันตายก่อน
บอกช้าแล้ว
หมดมากกว่ายาย
อยากไม่เห็น
อืม
นั่งดีๆเด้อ
อ้วนดีเนาะ
จ้าอ้วน
มากุ้งกุ้งกุ้ง
ไหนไหนไหนได้กุ้ง
มีหดกุ้ง
มีกุ้งกามกามพร้อม
หลายได้แล้วว่ะปล่อยเป็นร้อยสองร้อยพุ่น
โอ้
บ่บ่กินจักเทื่อ
ปาด
โอ้สุดยอด
ใส่ดิ ใส่นั่นนี่แหละ
ป้าถูก
โอ้โหหลอด
เต็ม
นี่ตูงไปดังไฟไปไปดังไฟถาเผา
โน่นมือมือมือก่อไฟคนนั้น
นี่บ่เจ้ามือดังคนดังบ่
เอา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 อีกยูนบ่
ก่อไฟ
ว่าอีกยูนบ่
จ้าอีกจังรอบ
ว่าอีกจะเทื่อ
อีกรอบอีกรอบเนาะ
โอ้
ยายฟังมันบ่นี่
มาที่เดิมทางนี้มันที่
งาน ระวังเล็กเด้อลวดเด้อย่าง
ลูกหมอนต้นเล็กมาก อร่อย
มันเบอรี่เหรอ
อือหือ
หวานเหยื่อล่อมันก่อนจ้ะ เดี๋ยวลงไป มอหลายมินหลายมันสิดูลงไปเห็นดิ
เห็นอยู่ดอก กุ๊ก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 
<laughs> ปลาไม่ใช่ไก่มากุ๊ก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 ไง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ถูกงานมาล่ะ เอามานี่เจ้า
นึกว่าไก่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ที่ปลาส้มมันแล้วจ้ะ คิดล่อลายนะคะ
เศร้าเศร้าเศร้าเว้า
เอาเด้อเอาเด้อ
จ้าจ้า
จ้าจ้าจ้า
อะไรแล้วเนี่ยโอ้ย
เออได้ได้ได้ ได้กุ้งแล้ว
ปลาตื่นเสียงเจ้านะแม่
อืม
กุ้งกุ้ง
เห็นแต่มือมันยิกยักยิกยักยิก
เออ
อันนี้อันที่หลายเนี่ย แตกดีก็รอ
แม่นบ่
นี่
มันสิอยู่หมกหุ่นมันสิทาลง
มันมีตัวนี้มีต่ำแต่ว่ามันต่ำแบบตัวนะ
มันสิทาลงข้างล่างหรือเปล่า
นี่ดอกปลานิ่นนิ่น
ตามละตามละ
นี่นี่นี่มันยืดบูหนู
อีหยัง
ปลา
ปลาหรือกุ้ง
อู้แหตัวน่ะ
ปลา
มันแหมาพุ่นวะ
บอก
เป็นงาน
มีหญ้าบ่ข้างล่าง
บ่ต่าง
มีแล้ว
มีอยู่อ่ะบ่แม่นมันอันเน่าหมดแล้วว่ะ
ต่างเลย
โอ้ยลืมใส่ใส่
เห็นหัวปลาแล้วเห็นหัวปลาแล้ว
อุ้ยขาวงาม
งาม
ขาว
แต่ดีกว่านี้จะบ่มีหลายอยู่วะ
ถูกว่าถูกว่าถูกว่า
บ่หลายอยู่วะ
อีสองตัวก็ได้อยู่
โอ้
โอ้ได้เยอะได้เยอะ
ได้สองสามตัวอยู่นะ
น่าเลย
ได้กุ้งอยู่
เจอกุ้งไงเลยรีบ
คุ้งมีบ่
กุ้งติดบ่
รีบรีบรีบ
ได้ปลาตะเพียน
คือบ่เห็นกุ้ง
กับปลานิ่นตัวหนึ่ง
มีบ่
บ่มีนะ บ่มีกุ้ง
เอา
เอ้าเมื่อกี้ เอากุ้งนะคือว่าอะไรกุ้ง
เออ ติดกุ้งบ่นี่
ไม่ติดไม่ติด
สงสัยมันรอดหญ้า
นี่ดิ กุ้งมันงามเลย
ยอดลงหญ้าหรือเปล่า
งามงามขาวงาม ชอบตัวงาม
ไปไหว้น้องไปไหว้
นี่คือไปแล้วค่ะ
มันนิ่ง
จังวะ
แกมือก่อนนะ
มันอยากลึงเด้กันนะมันติดอยู่เด้
เสื่อมเสื่อมเสียชื่อเสียง
แกแกแกมืออีกเยอะ
ไปดู สิสิไปวาน
อะไร
แต่ใบโพใบไม้ยังพากันกินเนาะ
โอ๊ย
ก็บ่เคยแก่
อ๋อนี่พักนอก
อ๋อหอยบ่
บ่เอาจ้ะ หอยหน้าเพิ่นตอนนั้น มันกระเทินสองสามหัวหน่วย
สร้างแฮจากบึดประสัน น้อง
จ้ะ
เที่ยงแล้วนะเจ้าไปดังไฟไหม
เที่ยง ไม่ใช่
แม่เจ้าสีสวิงสวอยนะหิวเข่านะ ไป
เบ่งอยู่นะ
คนที่ก่อไฟเก่ง
เขาห้อยเกลือค่ะ
ไปหาดังไฟทาปิ้งปลา
ไปแล้ว
คนดัง
มันได้อันนั้นบ่มองนี่ละมุมนี่ละ
จ้า
พอมีดอก
อืมหลังจอมเลย
ส่งจะเห็นกุ้งเขาอยู่แต่ว่าสิมุดดีได้บ่เท่านั้นล่ะ ถ้าติดยาก็มุดหนี
มันไม่ให้เราลุ้น
ฮะ
คำโต
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
โอ้ยหอกุ้ง
โอ้ได้ตัวใหญ่อยู่ตัวนั้นน่ะ
ใหญ่ลูกนะ เออหัวซักลงไป เนี่ย กุ้งอ่ะเอากุ้งกุ้งกุ้ง
ไปเอากุ้งปะเนียง
มาถ่ายไหมมาถ่ายไหม
คุณน่ะคุณน่ะ
ถ่ายกุ้งไหม หัวซักลงไป
โอ้กุ้งตัวใหญ่
โตงามใช่ไหมขาวอุลัวอยู่
อ๋อ
น้ำเขา
ขามันหลุดขามันหลุด
มันอันนั้นเนาะ
อืม
แกปลาใส่พ่อละจ้ารอบนี้บ่ต้องเอาอีกละ
เนาะพอแล้วเนาะ
เมื่อยจ้าเมื่อย
วันนี้มันสิจับ
มันอยากลึงอยู่เด้มันก็ไร
วันนี้มันสิจับเอาดอก
โอ้ก็มันเป็นหวานครับเนาะ
ใช่ไหม
เข้ามาดูแล้วมันก็สีเรื่องเขาอยู่ดอกเนาะ
เก็บไปเก็บไปไม่ไม่บน
เฮีย โอ้บักขาวงามแท้ตัวเนี้ย
โอ้ตัวใหญ่นะ
ฟังนี้มันเป็นหญ้าเด้มันเลยออกน้ำ
อ่าตัวใหญ่
กุ้งนี่นี่นี่อ่อน
สตาปลาเพียน ถ้าเกลือปิ้งหอมๆก็แซ่บไหมเนาะ
ว้ายสุดยอดเลย
มันคือสิหลอกขามเนาะเนี่ยเนาะเนื้อมันอ่อนๆนะ
กัดเลยเขาตัวกันเลย
อ่าเยอะอยู่เนาะ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับครับ
อันใดป่านิ่นหลายๆแห่งสิดี
มือแห่มือแห่
ป่านิ่นมันปิ้งแซ่บอันนี้มันจะก้างหลายเนาะ
โอ้เฮ็ดเทือนแล้วเฮาก็สิบ่ได้พ้อกันอีกแล้วแม่นบ่
ต้องทอด อันนี้ทอดเลย
บ่พอแล้ว
โอ้มี
คนที่อยู่แถวนี้แหละบ้านไอ้แฟนนี่แหละ
นี่นะมันเร็วมากหรอก
รับเหมาของไอ้แปรอยู่ว่า
บ่บ่แม่นบ่
แมนแมน
เออ
จนแล้วกันบ้านเรา
ของไอ้แปรยังพันแล้วได้ล่ะ
แรงแรงเนาะ
ไอ้นี่หน่อยนี่ มันแห้งแล้วนี่ ตุ๊กตาอยู่พุ่นไทย
ซื้อไว้กระสอบหนึงมันได้แบกมา
สองกระสอบเพิ่นว่า
บ่เล่าไว้สองบ่
จ้าสองกระสอบ
ฮาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คอจอยค่ะ
ยังไม่เสร็จด้วยนี่เดี๋ยวจะไปอีกอยู่
บ่
จะไปใช้
จะไปบ้านผู้ใหญ่บ้าน
กินข้าวก่อน
กินมากเหรอเด้
อืม
ข้าวเช้ารวมข้าวเที่ยง
จ้าจ้า
ผมมีแนวออยไฟ
นี่ละจ้า
กินไข่หกเดือน
ปลาที่ได้มันนี้นะเยอะมากเลย ตัวใหญ่มากเลยปลาตะเพียน
อืม ได้กุ้งด้วย
อืม ห้าสิมาเผาป่าเนาะ
ปลาบุฮุงมันย่ำหรอบ่
ร้านที่ยังก่อน
น้ำ
ย่ำเลย
น้ำหมกฮงหมกฮงเอามาอยู่
ถามมากูดิ
เอามาอยู่จ้ะ
ย่ำของ
ข้างร้านที่ยังก่อน
นี่หยัง เฮ็ดบ่เป็น
ที่ขายวัสดุ
พาสเตอร์ คุ้ม
รถไฟฟ้า
คุ้มติดอยู่ตัง
คุ้มติดไอ้ตัวนี้มันสั่งไม่ติดมันไม่ติดไอ้ตัวนี้เพราะติดสักพักไอ้ตัวนี้มันออกโอ้โง่ตั้งนาน
ยึดติดกัน ยึดติดกันนั่นเหรอ
โอ้ยคุณป้า
สี่ตา คุณป่าสี่ตา
กระดอกเว้ย
คนดัง
คนดังคนดัง
อะไรอ่ะ
ดังไฟดังไฟ มื้อนี้เขาสิอันตำบักหุ่งเนาะเอาง่ายๆเนาะ
จ้ะ
ตำบักหุ่งกับอัน ผักปิ้งปลาเนาะ
ปิ้งป่า
โอ้ยพี่ตายมาปลูก
ข้าวปุ้นข้าวปุ้นซื้อมาแล้วเนาะ
เราก็แม่นเอามาจากยาเนี่ย
ใช่ไหมแล้ว
น้ำข้าวปุ้นก็ซื้อมาบ่ได้บ่ต้องเฮ็ด
แมน
ซื้อเอา
แมนถ้าเฮาเฮ็ดมัน
แม่ออกมาตะบันนี่คือย่อเนี่ย
มันต้องใช้เวลาทั้งมื้อ
จ้ะ
ของเฮาบ่มี
ก็มาอยู่น้ำกันครอบครัวนี่แหละจ้ะ
แต่มาบ่ครบดอก
มาบ่ครบดอก
ให้ลูกเอาไปปลูกให้ว่าซั่น
หลายคน
นี่มันสองปีกว่าเหรอเนี่ย
หลายคนบ่ว่างมา
ปลาตะเพียนซุ่มชุดแรก น่าจะ
งามอุลุปิลิ
กุ้งครับ
ให้มัน ให้มันเหลืองๆก่อนนะลูก
ครับ
กินสองตัวพ่อ
ไอ้ตายยังว่าโอ้ยจะมาเลี้ยงสมบูรณ์คักแน่ไอ้ตายยังว่าอยู่เดี๋ยวนี้ว่านนี่
ก็ได้แค่นี้เนาะ
นี่จะผู้สมบูรณ์คักๆเลยแต่ไอ้ตาย
สมบูรณ์ก็อ้วนนั่นแหล้ว
อืม เขาบอกเป็นเนาะ
เขาคนฉลาดเว้า
เป็นยังไงอยู่ว่าสมบูรณ์นะว่าแม่นว่าอีอันนี้มันคืออ้วนแท้สิว่า
อืม
นั่นแหละ
เลี้ยง
เตะ
ไปใส่
สมบูรณ์
เขียว
มีแต่คนสั่ง
คักแน่เนาะท่านไอ้ตาย
อีอันนี้มันก็อ้วนแท้
อาจารย์ว่าอาจารย์
โอ๊ย
อืมระวังระวัง
ว่าป่ามันไม่ใหญ่ขโมยเด้ออาจารย์
บวชเดือนละ
เออ นั่นแหละให้มันสะดุ้ง
บวชอยู่แล้วอาจารย์นั่นเราเฮ็ดจังไดก็บวช
ขอนิดนึง เอาป้าเอาเข้าก่อนครับ
ตาละกันล้านบวชไทยเด้อคือสินางอยู่คือคือเป็นว่า
ลูกมันไอ้นั่นมันหน่อยเนาะ
พักในล่างแล้วมันบ่เนี่ย
จ้า
จ้ะเอาปลาขี้เดือดมาใส่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ปลาขี้เดือดสุกไว
มันกันกระเด็นกระนี่นี่บอก
แมน นั่นละโอ้ย
ฉลาด ไม่ถูกต้อง
แมว
ท่านก็
เอาไปตั้งไว้
พากันหิวพากันหิวเด่นเนาะ
ฮะ
พากันหิวเด่นเนาะ
ที่ว่า
กินเอากินเอาเนาะ
เป็นก็ช่างก็สามวันก็หายอยู่เลยสบาย
สิมีทองไหมถ้าใส่อันปิ้งปลากับตำบักหุ่งมาล่ะ
กินได้ต่อได้ต่อ
กินได้คือเก่า
ในที่เก่า
ตอนนี้
สบายพี่ยายไข้โควิดเลยมันมา นั่งกินนอนกินมันว่า มันบ่สบายดิอีมันเมื่อย
ยายตุงทำอะไร
ตำบักหุ่ง นี่ตรงจะตำบักหุ่งให้กิน
ว่าเผ็ดนะแม่นะ
อันนี้ก็ไม่เผ็ดหรอกทำเป็นสองครก
งาใหม่ตั้ง
น้ำตาล อันนี้คือชูรส
นี่คือบาทแค่นี้สูงขึ้นอีก
อร่อยอร่อย เชฟเชฟใส่มะนาวไปหน่อยนึง จะทำเป็นสองครกเลย
โคกเดียวไปเลยแม่
เหรอ
อืม
ครกเดียวก็ครกเดียว
ตำหมดเลยน่ะน่ะใส่หมดเลย โคกกับว่าสมดุลเนาะ
ครกน้อยน้อย แม่บ้านเราเนาะ
ความเบบเลยแม่
พอละ
รอบหน้าถ้ามันมีโอกาส ถ้าสมมติว่า จะได้สอบจริงๆรอบหน้า
จะได้จะได้ควักควักควักมันนะ
จะไปสอบเป็นดีเนาะ ขอนแก่น
ไป โอเค
นี่แหละ ลงเงา
เอียงก็แม่ว่ายังก็
ล่มเงา
ฮะ
ตัดเอาบอลมาคุ้มหลังคาสนอ
มันคุ้ม
โอ้ยคุ้มบ่ได้เด้อ
บ้านหนูหนูจะ ไปซอกปลูกอยู่ในหลืบต้นไม้
อยู่ในต้นไม้เนาะเฮามักบ้านอยู่แบบ บ้านสวนเนาะต้นไม้เยอะๆเนาะ
แม่อยู่ในสวนในไอ้ ที่ป้า
ไม่ได้ออกมาเนี่ย
เราบอกว่าจะลืม
อหย่าง
น้ำยาอยู่ของน้
โอ้
ไม่พูดถึงเลย
ำอุตส่าห์บอก
เดี๋ยวรอต้น
เออเดี๋ยวเป้า
มามา
อืม
เออพี่ตัวเอาใส่ขวด เร็วๆปลามันจะไหลลื่น
ปิ้งอีกบ่หัน
ปิ้ง ปิ้งไปเรื่อย
หนีบทั้งหัวสันดอก
ๆเอาหางหลุด
หนีบทั้งหาหางมันก็ขาดแล้วเนาะคุณป้า
คุณย่า
เอาทั้งสันทั้งหุ่นเออสละ โอ้ อันนี้ปลาตะเพียนเอา ปลาอะไรนะ
สลิด
ปลาสลิดสุกแล้วล่ะป้าหนง สุกแล้วเอาออกเลย
บูเจ้าคือโซ่กาม
เซ็กซี่เนาะ
ลงเขียวเลยปะเด้อ
เซ็กซี่เนาะ
ระวังหัวมัน
ทีโพเป็นร่อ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 นเนาะ
มีอันจะกิน
คนมีอันจะกิน
โอเค ใส่น้ำตาล
ห้างนี้มันกลางหลายเด้อเอามือเอามือ ซ่อมอยู่ใส่เอาให้เล่านี่มันใส่มีดขูด
หอม ใจมือกับใจรถ มือสะอาด
ช้อนอยู่ข้างแม่ดิ
โอ้ไข่ป่าไหม โอ้
ก้างเยอะนะ
พูด
อันตราย
ตำมะฮงจ้า
สะอ่อนไข่ปลา
นี่ข้าวปุ้นเอาข้าวปุ้นมาว่างใส่นะ ข้าวเหนียว ไม่ต้องเถียงกันนะกินรถนะ
กินทั้งสองนี่แหละ อ่า อืม
ที่หนึ่งกับที่หนึ่งอ่ะ
เผ็ดบ่
เผ็ดแซ่บ
มาจ้ามากินข้าวน้ำพี่น้อง มากินข้าวด้วยกันค่ะ ครอบครัวของยายตุ๋งมายายตุ๋งมา อ๋อหน่อไม้บ่
หน่อไม้ต้ม
ขาดไม่ได้เลยหน่อไม้
ทานไม่ได้เลยหน่อไม้สวนเราหลายหลาย
มังกร
มาอีกแล้ว
เมื่อก่อน
หน่อไม้ละ
ร้านว่าอัน
มาอีกแล้ว
หน่อไม้เริ่มแก่
พี่โตหน่อไม้ยาวแล้วเดี๋ยวเราไปตัดแล้วไปโยนทิ้งลงน้ำดีกว่าสันว่า
ขนาดปฏิปักปฏิพัว
เบื่อมากเลยหน่อไม้หน่อยสันว่า
ผัดทอดแกงอย่าง
อืม
มีขนมจีนด้วยนี่ใช่ไหม
ไอ้แกงกับแกงกับหมกอะพอกินได้นะผัดนี่เบื่อแล้ว
แซ่บปะล่ะแม่
แซ่บ
แบบนี้
นึกว่าสีทามว่าปากอีก
กินข้าวกินข้าวนานาโพ
หน้าโพ
มันบ่สุกดีปานใด
นะ
นอโพ
แต่ท้อง
นางบอกว่าสุกแล้ว
สุกแล้ว สุกแล้ว สุกแล้ว
มันเยียด
ปลามันเป็นเนื้ออ่อนซื่อจ้ะ
มาเผาสดๆจะ ไม่เป็นไรคือให้ปลา ชอบปลาตอนน้อยๆนี่นะเนี่ย
มันก็ว่าสละ
เนี่ย
ปลาอะไรปลากระเดิดเหรอ
ปกดีไอปลาสลิด
อืม
เอา
เอาก็ ก็เอาเกล็ดมันออกก่อน ไม่ได้กินทั้งเปลือกมันเนาะแม่ก็ได้
โอ้คุณเอ๋ย
กินเกล็ดมันก็เข้มแล้วเนาะ โอ้ยายตุง
กินหางมันอ่ะลองชิมดูมันก็เค็มเค็ม ชอบปลาเนี่ยตัวเล็กๆเนี่ยอร่อย
ไหนอะพี่ยา อร่อยไหมคะ
อืม
ขึ้นฮอดบ้านเนาะนานๆมาทีเนาะ
อืมกินข้าวสวนเนี่ยอร่อย
มากินข้าวน้ำพีน้ำนอง
ตำหุ้งแซ่บอ่ะ
แซ่บบอ
มาจ้า มากินข้าวน้ำยายตุง มากินข้าวกับครอบครัวยายตุงจ้า
นี่ตำน้ำแบบมาเลย
ครับ
เนาะปลาเผา
จ้า
ปลาเผาจ้าปลาเผามาจ้าจิงเขากับยายตุ๋ง
ปลาเผาเกลือ ปลาเผาเกลือตับกหุ่งแซ่บ
เขาอยู่สวนบ้านสวนบ้านสวนใช่ไหม
อ่ะขอบคุณสำหรับที่เขามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ยายตุ๋งด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
ๆบ๊ายบาย
ใครจะชอบ
นี่ใครบ้างตัวนั้น